ฮันแน่ ก่อนจะไปดูคลิป อย่าลืม กดไลค์ กด sub แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องนี้ด้วยนะ ถ้ากดแล้วเนี่ยก็ไปดูคลิปกันเลย สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับ WAN เช่นเคยนะ ตอนนี้เราก็อยู่ใน Vanguard Area นะครับผม ซึ่ง เนี่ยวันนี้ผมจะมาทำ deck profile Shadow Paladin นะครับพรีเมียมกันโดย หลังจากที่ banlist เนี่ยออกมาใหม่นะก็คือโมเฟสเหลือ สอง ใบ แล้วก็ดากูซ่ากลับเป็น สี่ เหมือนเดิม แต่ที่ยังคงอยู่ก็คือเนวากับโมเฟสโดนจับแยกเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะมาจัดแนวทางในการจัด Shadow Paladin Premium กันนะครับ ว่าจัดประมาณไหนเนาะให้เล่นได้เนาะซึ่งส่วนตัวเนี่ยผมเคยเล่น Shadow Paladin มาก่อนนะเพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องแปลกใจที่จัดได้เนาะเพราะว่าถ้าใครเคยเล่นกับผมในดิสเนี่ยจะรู้ว่าผมเนี่ยมี Shadow Premium อยู่ในมืออยู่แล้วเนาะแต่ว่าก็ขายทิ้งไปเพราะจุดอิ่มตัวเนาะเพราะฉะนั้นก็ เลยไม่ได้เล่นแล้วตอนนี้ แต่ว่าก็เคยเล่นพรีเมียมมาก่อนนะ เพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวจะมาเอาความรื้อฟื้นจากการที่เป็น main เก่าเนี่ยมาเล่นมาทำให้ดูกันนะครับว่าว่า deck เนี้ยผมจัดประมาณไหนนะเพราะว่าหลังจากที่ทดลองเล่นมารู้เลยว่า Shadow ตอนเนี้ยฟาร์มหลุมสิบต้นเกมยากมาก เพราะฉะนั้นเราต้องจัด deck เพื่อปูให้หลุมสิบได้ง่ายตอน stride แรกแล้วใน stride สองเนี่ยเราจะได้เล่นได้คล่องขึ้นเนาะเพราะฉะนั้นก็ มาดูกันเลยนะครับว่าจัดยังไง เพราะปกติคนเล่น Shadow อ่ะ เพราะว่าพอมันมีเนียวานปุ๊บมันจะเรียกเรียกมาเรียกหลุมได้ไวขึ้นใช่ไหมมัน call ทับมันมีเกรดหนึ่ง setting อยู่บนบอร์ดแล้ว call ทับเกรดหนึ่งไปใช่ป่ะ มันก็ถมหลุมได้ง่าย แต่ว่าพอเราไม่ได้มีเนียวานมาปูบอร์ดต้นเกมอย่างนั้นแล้ว deck มันก็เล่นไม่ได้เนาะ เพราะฉะนั้นก็มาดูกันเลยดีกว่าว่าว่า deck โมเฟสที่ไม่มีเนียวานเนี่ยเล่นยังประมาณไหนเนาะ ก็ คราวนี้นะครับ เริ่มที่ของ V ก่อนเนาะในเกรดศูนย์เลย เกรดศูนย์เนี่ยนะครับใส่เป็นตัวเริ่มฟูลบอล ride จั่วเพื่อเอา soul และมือ แล้วก็ใส่เป็นฮิล V สองใบนะเพื่อเอาพลังนะครับ ส่วน เกรดศูนย์ของเก่าเนี่ย เราจะมาดูกันเลยว่าผมใส่อะไรบ้างเนาะซึ่ง trigger ผมเล่นเป็น stand ห้าคีเจ็ดคีเจ็ดนะก็อย่างที่บอกแล้วก็ heal by heal สองใบนะครับไว้คือค่า cost แล้วก็ stand กาสองใบ ซึ่งมันเหลือแค่ สองใบอยู่แล้ว เพราะงั้นก็ใส่มาเพื่อรีดเกรดหนึ่งจากกอง เพราะ skill บอกว่า rest ตัวมันเองนะครับผมสับกองแล้วก็เปิด top สองใบเลือก call ได้ สองตัวเนาะแล้วก็ ถ้าไม่ call เนี่ยเอามากลับใต้กอง ในสภาพ rest แล้วคือที่ call มาจะกลับอยู่ในสภาพ rest ใช่ไหมแล้วก็ถ้าไม่ call จะกลับใต้กอง จากนั้นก็ถ้าจบ turn ได้ retire สองตัวนั้นทิ้ง ก็เป็นตัวรีดกองแบบเราปู อีกาเปิด top กองดูดีเลยเกรดหนึ่งสองใบ call ทับๆไปเลยก็เล่นโมเฟสได้ง่ายขึ้น ก็เป็นตัวตัวที่เอาไว้รีดกองได้เนาะแล้วก็ stand บนกองถูก retire ช่อง rear โดยค่า cost ของ unit บนสนามแล้วก็ กลับเข้ากองก็สลับได้เป็นตัวที่เอาไว้ เรียกว่ากลับกองได้แล้วก็เวลากินเนี่ยนับไปสองใบด้วย ก็ค่อนข้างที่จะคุ้มและประหยัดบอร์ดได้ด้วย ก็เลยติดไว้สองใบพอเพื่อเอามาเป็น stand ในกองอะไรส่วนอีกใบนึงเนี่ยผมใส่เป็นเจ้านี่นะเจ้านี่บอกว่า Generation Break หนึ่งเนาะ Ritual สามนะครับ ถ้า มาลงช่อง rear rear จากมือเนาะจะได้ความสามารถนะครับ auto เนาะเมื่อมันถูก retire ช่องนี้ด้วยความสามารถของการนะครับผม top สองใบนะครับหนึ่งใบเนี่ย นำขึ้นมือแล้วก็อีกหนึ่งใบนำลง drop zone ก็เป็นตัวหาของค่อนข้างเก่งเลย ก็เก็บไว้ใบเดียวพอไว้หาของเฉยๆเนาะ แล้วก็คีเนี่ยเป็นคีวีเอสนะครับสี่ใบเลย แล้วก็ใส่เป็นหน้าของเจ้า คีโนะคีโนะบอกว่า เจชั่นเบรกหนึ่งนะครับ ritual สามเนาะเมื่อจบ turn นะครับ ถ้า vanguard มีคำว่าลูอาร์ในชื่อการ์ดเนาะสามารถนำกลับไปใต้กองได้จากที่จุด drop zone เนาะแล้วก็ skill เมื่อถูก retire ห้อง rear นะครับผม โดยความสามารถของการ์ดเนาะก็ถ้า vanguard มีคำว่าลูอาร์นะครับได้จั่วหนึ่งก็เป็นตัวที่เอาไว้ฟาร์มแล้วก็รีกับกองได้ด้วยเนาะค่อนข้างจะเก่งเลยคือชาโดตอนเนี้ย ถ้ากลับกองจริงๆอ่ะมันจะมีแค่คีโนะนี่แหละที่เหลืออยู่ในกอง แล้วก็มีทางด้านของจักรพวก stand หรือว่าพวกเกตหรือพวก normal ที่เรารีกับกองในคือชาโดค่อนข้างรี normal ได้ดี แต่ trigger ก็คือต้องจาก skill ตัวมันเองเพราะงั้นก็ค่อนข้างที่จะไม่คุ้มเท่าไหร่ถ้า trigger ตก dam เนาะ มันก็เลยเป็นปัญหาระดับหนึ่งสำหรับ Shadow Paladin แล้วก็มาต่อกันที่เกรดหนึ่งกันก่อนเลย เกรดหนึ่งของภาค V ก่อนละกันเนาะว่าผมใส่ยังไงประมาณไหนบ้างเนาะเกรดหนึ่งภาค V เนี่ยผมใส่ห้าใบก่อนเลยก็คือทางด้านของเจ้าชารอน ชารอนบอกว่าเมื่อลงจากความสามารถ soul blast counter charge หนึ่งแล้วก็ตัวมันบวกสามพันไว้เป็นตัวคืนคอร์สในบางจังหวะที่เล่นคู่ต้นเกม หรือว่าเล่นไปต่อสไตล์บางจังหวะที่ต้องการคืน dam เจ้านี้ช่วยได้เยอะมากเลย แล้วก็ใส่ของเจ้าปิกทามิน ปิกทามินเนี่ยบอกว่า counter blast หนึ่งนะก็โจหนึ่งนะครับ ถ้าลงจากมือบวกห้าพันเป็นตัวไว้ฟาร์มมือเหมือนกัน ก็ใส่ไว้สองใบพอเอาไว้แบบตัวกินนั่นแหละเออ แล้วก็จาวลินไว้หนึ่งใบ จาวลินบอกว่าเมื่อลงถ้ามีเกรดหนึ่งสองใบมากกว่าไอมีเกรดหนึ่งอยู่บนสนามเนาะก็ counter blast จั่วแล้วก็บวกสามพันเป็นตัวตีได้ด้วยค่อนข้าง คือเพื่อนๆสามารถเลือกได้นะครับว่าจะใส่จาวลินเยอะกว่าปีก น้องปีกดำทมินหรือเปล่านะ เพราะว่า คืออันเนี้ยลงมาจากมือมันก็ได้จั่วคือมันค่อนข้างที่จะเล่นง่ายแต่แบบ ผมใส่มาเพื่ออย่างนี้เลยคือเอามากิน <laughs> คือจาวลินเนี่ยเป็นตัวตีได้แต่แบบห้าบอลคือไอเนี่ย สะดวกตรงที่ว่าลงลงปุ๊บได้เลยแต่นี่ต้องขอเกรดหนึ่งต่ำกว่าบนสนามด้วย ก็ข้อดีข้อเสียต่างแค่ตรงนี้ครับ แต่ข้อดีของนี่จะมีพลังเยอะกว่าเนาะ ก็แล้วแต่ทุกคนนะครับว่าจะใส่ประมาณไหนสับตัวอื่นผมไม่ได้ใส่นะหรือเพื่อนๆจะไปใส่ตัวเติม soul ก็ได้นี่ก็ไม่ได้ใหญ่เลยผมแค่ไม่ได้ใส่เฉยๆเอง แล้วก็ ของภาคเก่านะครับไปดูกันเลย ใส่เป็นทางด้านของอบิซาโออบิซาโอบอกว่าเมื่อลง rear จากมือนะครับ top เจ็ดหา การที่ว่าลูไอชื่อการเนาะหนึ่งใบขึ้นมือแล้วก็ถ้า search เนี่ยครับเราสามารถ ทิ้งการ์ดที่ไม่เกรดผลรวมในมือเท่ากับสามหรือมากกว่าลง drop zone แล้วก็เทคนัมว่าเมื่อถูก retire ในช่วง rear ด้วยความสามารถของ vanguard นะครับถ้า vanguard เรามีคำว่าชื่อในลูอาร์เนาะก็ถ้าถูกกินโดย vanguard แล้ว vanguard ลูอาร์เนาะก็ได้ counter charge ขึ้นหนึ่งใบก็เป็นตัวคืน cost เพราะ deck นี้ค่อนข้างที่จะ คืน cost ได้เยอะได้ง่ายแหละ deck นี้ผมจะค่อนข้างที่สมดุลเลยก็คือนี่คืน cost ซะส่วนใหญ่ แล้วก็ แล้วก็ตัวนี้โซจั่วบอกว่า ritual หนึ่งนะครับ เมื่อลง rear จาก deck เนาะก็ ถ้า vanguard มีความสามารถ ritual นะครับ ก็สามารถโซใจคอก็จั่วเป็นตัวที่ไว้ฟาร์มมือ แล้วก็ใส่เป็นทางด้านของ พี จี สี่ใบเลย พี จี ritual บอกว่าเทค drop zone นะครับ ritual สามเนาะก็ เล่น retire rear guard หนึ่งใบครับ แล้วก็นำตัวน้องเนี่ยกลับใต้กองแล้วก็นำขึ้นมือได้เป็นตัวที่ไว้รีของได้ด้วยเลยค่อนข้างจะได้เก่งเลย แล้วก็ใส่เป็นของเจ้า นี่ฟาร์มนัสฟาร์มนัสบอกว่า ในเทคบนมือเนาะทิ้งตัวเองลง drop zone นะครับเลสเลส rear guard เนาะที่ติดที่มีความสามารถ ritual นะครับได้จั่วเอาเป็นตัวไว้ถมหลุมต้นเกม แล้วก็เจชั่นเบรกสอง ritual ห้านะครับ ถ้า vanguard เป็นเกรดสี่ชื่อลูอาร์เนาะก็ได้บวก เจ็ดพัน เป็น text con แล้วก็ได้รับ resist ด้วย ก็ค่อนข้างที่จะเก่งเป็นตัวตีสิบสี่ได้เลย คราวนี้นะครับมาดูใบที่แปะกันบ้างนะที่ผมใส่ติดไว้นะครับ ซึ่งทีนี้นี่ผมน่าจะใส่พวก K element เพิ่มด้วยนะ ก็เดี๋ยวดูกันเลยว่าของเอาของพวกนี้ก่อนแล้วกัน พวก Shadow ให้เสร็จก่อนแล้วกัน แล้วค่อยไปดูว่า K element นี่ผมใส่ตัวไหนบ้างเนาะ ซึ่งตัวที่ผมใส่แปะมาสองใบก็คือทิ้งสไตล์หนึ่งใบครับ ทิ้งสไตล์เนี่ยคือผมได้ใส่มาเลยเพราะว่า ในบางจังหวะที่เราไม่สามารถเก็บ ritual ได้ เราไม่ได้มีมือที่อยากแบบจะอยาก save มือไว้ดับหนึ่งอะทิ้งไตช่วยได้เยอะก็ใส่ติดไว้ใบเดียวแหละไม่ได้มีปัญหาอะไรเลย แล้วก็ใส่จำลองแดงมาไว้จำลองแดงบอกว่าเมื่อลงนะครับช่อง van rear เนาะถ้าจะคอร์คือคาร์บะหนึ่งนะครับนับ top กอง แปะ top แปะเนาะไปแปะสภาพหงายแล้วก็จบ turn re กองได้ ก็คือเอาเอา dam เข้ากองแล้วก็สับ เป็นตัวที่เอาไว้เก็บของใน dam บางจังหวะที่ตัวเอ้ยตรงตีตรงนี้เก่งว่ะต้องการเก็บอย่างเช่นกระต่ายเคหรืออะไรอย่างเงี้ยก็แบบเก็บได้ค่อนข้างที่จะเก่งเลยก็แซมติดไว้เพื่อรีของนั่นแหละจะไม่ใส่ก็ได้นะครับค่อนข้างเก่าอะไม่จะมาใส่ตัวของเจ้าน้องนีก็ได้ หรือจะใส่ตัวนี้ก็ได้ไม่ได้แย่นะแต่ผมคิดว่าใส่พวกนี้มาได้เพราะว่าผมจะ save save dam ไว้เล่นช่วงจังหวะไลท์ stride สองมากกว่าแหละเพราะว่า deck นี้ถึงได้มีไง dam เยอะแต่ก็ยังโดนกักเกตและกัก dam ได้อยู่ก็ค่อนข้างมีปัญหาถ้าเล่น combo น้องนีน้องจุดเนี่ยบวกกับ คีนกเนาะค่อนข้างที่จะไม่คุ้มเท่าไหร่ก็เลยไม่ได้ใช้เยอะแต่ถ้าถามว่ามันจั่วเยอะๆมันจั่วเยอะนะแต่ว่าถ้าพวกมุมในการเล่นพรีเมียมสมัยนี้ก็คือแม่งกักเกตกันเยอะชิบหายเลยก็ นั่นแหละไม่ได้ใส่มาเลยดีกว่านี่ แล้วก็เดี๋ยวเคเลเมนต์เดี๋ยวค่อยดูอีกครับว่าผมใส่ตัวอะไรบ้างเนาะเอาของ Shadow ให้เสร็จก่อนแล้วกันแล้วก็คราวนี้เกรดสองเนี่ยเราใส่สิบใบเนาะโดยใส่ของเจ้า ดักซ่าไปเลยสี่ใบบอกว่าเดชั่นเบรกหนึ่งในช่วงห้านะครับคาราบาหนึ่งเนาะแล้วเลยไฮเลกาดเกรดหนึ่งต่ำกว่าหนึ่งใบนะครับแล้วก็เมื่อตีไปเนาะถ้า vanguard คำว่าลูอาในชื่อการนะครับผมถ้าจะค่าคอเนาะก็ search เกรดหนึ่ง สองใบครับพอลงเลที่แตกต่างกันและสับกองกลางเป็นตัวทำ wave เพราะในกับโมเฟซ่ามันจะเป็นห้า wave หันษาที่ทุกคนบอกเลยว่าเกลียดมากๆนะมันจะไม่ห้ามันจะไม่ใช่ห้า wave ซะด้วยซ้ำเนาะมันอาจจะมากกว่าห้า wave ได้ด้วยนะให้เล่นดีๆเนาะเพราะงั้นก็ เป็นตัวที่ค่อนข้างปวดหัวเลยก็ใส่ไว้สี่ใบแล้วก็ใส่เป็นของเจ้า นี่เลยแซปเทลแล้วก็แซปเทลบอกว่าเจเนชั่นไปสามให้ดิชั่นสามให้เจเนชั่นไปสามดิชั่นสามนะครับเมื่อได้เกรดหนึ่งลง rear เนาะถ้า vanguard มีความสามารถ ritual นะครับผมก็ สามารถให้ตัวมันและตัวที่ลงเนี่ยบวก สามพัน ได้นะครับ แล้วก็ deck drop zone นะครับ ถ้า vanguard เราเป็นเกรดสี่ชื่อโลอาร์เนาะใน drop เนี่ยเจ้านี่นับเป็นเกรดหนึ่งก็เป็นจำลองทิป เป็นตัวทิปด้วย แล้วก็เป็นตัวบัมพลังได้ด้วยค่อนข้างที่จะเก่งเลย คราวนี้ ผมก็ยังติดใส่ภาค V ไว้อยู่นะ คือคณะของเจ้ามาฮามาฮาบอกว่า van rear เอ ซี ที หนึ่งครั้ง turn นะครับ counter blast หนึ่งนะครับ call การ์ดเกรดหนึ่งต่ำกว่าหนึ่งใบลง rear จั่วหนึ่งแล้วมันบวกห้าพันก็ไปเล่นคู่กับชารอนก็คือมาฮาชารอนมาฮา call ชารอน แล้วก็ได้ไงได้จั่วฟรีได้จั่วฟรีได้เปลี่ยนมือแล้วก็ได้คืนคอด้วยค่อนข้างที่เก่งเลย ก็เลยติดไว้ไว้สามใบเพื่อเล่นต้นเกมแหละเพราะว่าหลังจากที่เนวานหลุดไปผมก็เลยคิดว่าเราไม่ได้จำเป็นต้องไปนั่งพึ่งบัตเตอร์บาร์ขนาดนั้น เพราะว่าบัตเตอร์ดาร์ก็อย่างที่รู้ครับมันอาจจะเก่งถ้ามันยืน van แต่ถ้ามันอยู่ช่อง rear มันแทบจะไร้ประโยชน์เลยด้วยซ้ำเนาะผมก็เลยเลือกที่จะใส่ตัวที่สามารถเล่นกับเกตได้ อย่างเช่นมาฮาดีกว่า เพราะว่ามาฮายืนหมื่น เทคสามารถฟาร์มที่ชวนได้ ระดับหนึ่งคือมันฟาร์มได้นิดนึงแหละ แต่อย่างน้อยก็คือมันสามารถเอาเกรดหนึ่งคอทับเกรดหนึ่งใช่ไหมมันก็ถมหลุมไปให้เราได้ด้วย ก็ทำได้ง่าย ก็เลยเสียติดไว้แค่ สามใบพอ เพราะว่ายังเพิ่งสไตล์เป็นหลัก deck นี้เนาะเพราะงั้นก็ต้นเกมก็ช่วยๆได้นิดนึงนิดนึงแล้วก็ส่วนเจ้าเนี่ยเราไม่ได้ใส่แล้วเพราะว่าไม่สามารถ search ได้จากในกองเนาะก็ลุ้นดวงก็เลยแบบไม่ใส่ดีกว่านั่นเอง หรือเพื่อนๆอยากเห็นแบบ เฮ้ยพี่ครับจัดชาโดที่มันมีโมเฟสหน่อยอันนี้จัดให้ได้นะครับผมถ้าสนใจกันเนาะแล้วก็เกรดสามใส่ห้าใบนะครับผมซึ่งใส่ไปหน้าของเจ้าลูอาร์เลย ก็เป็นลูอาร์ฐานแรกนะบอกว่าที่ช่วงสามนะครับเลือกการ์ด normal สองใบกับใต้กองเนาะแล้วก็ถ้าเราทำการ stride เนี่ยสามารถ stride ได้ได้เลย ก็มันต้องแช่อยู่ turn หนึ่งก่อนแล้วก็เริ่มต้น ride phase เนี่ยเก็บสองใบกับใต้กองเนาะแล้วก็จะ stride ก็ stride ได้เลย ก็เป็นตัวที่เอาไว้รีของแล้วก็เทคบอกว่านะครับเมื่อทำการ stride ทับเนาะ counter blast หนึ่งครับเลือกใครเลยการของเราหนึ่งใบแล้วก็ search การ์ดเกรดหนึ่งต่ำกว่าสองใบลง rear นะครับผมในสับกองการ์ดวิธีเล่นของ deck นี้ตอนก่อนที่มีเนวานเนี่ยคือกินเนวานนะครับก็ call ทับเกรดหนึ่งบนสนามไปเลยเนาะก็ทำการเพิ่มเอเวอร์เทค deck ด้วยการฟาร์มหลุมได้ง่ายขึ้น นั่นเองนะครับสำหรับ deck นี้เพราะแต่ก่อนเนี่ยหลายๆคนเขาถมหลุมแบบถมหลุมไปเลยคือเขามั่นใจแน่ๆว่าเขาปิดได้เนาะเขาจะถมหลุมให้ได้สุดใน stride แรกเลยด้วยซ้ำเนาะเพราะงั้นก็ตัวนี้เป็นตัวเล่นคู่เนวานทำให้เอเวอร์เทค deck มันสูงขึ้น เนาะแต่สำหรับใครที่ คิดว่าเฮ้ยทำไมเจ็ดเกรดสามนี้แหละพี่ก็ส่วนตัวนะครับมันค่อนข้างที่จะเล่นได้นะอย่างเงี้ยคือมันไม่ได้แย่คือจะยืนตัวไหนก็ได้เลยครับว่าตอนเล่นโมเฟสแต่ก่อนทุกคนจะต้องถมหลุมใช่ไหมซึ่งมันรีด deck ไวมากเจ้าเนี่ยช่วยเก็บดอกค่อนข้างที่ได้เก่งเลย เพราะโมเฟสมันเป็น trigger มันเป็นเกรดหนึ่งใช่ไหมแล้วเก็บ normal สำคัญสำคัญเก็บเข้ากองไปเพื่อทำจังหวะและทำลูกเกมต่อได้เอง แล้วก็ใส่เป็น Deck for Luart สองใบ Deck for ว่า ถ้าเราจะทำการ stride ครับช่วง X เนาะก็ เก็บ ไอ้ค่าค่าคอร์สในการใช้ counter blast ตัวเนี่ยจะลดลง ทุกๆ เกหนึ่งใน drop zone เนาะก็ทำการ stride เนี่ยก็ง่ายๆคือเอา normal หนึ่งมาตะกองแล้วก็แจก counter blast ตามนั้นแหละก็เป็นตัวที่รู้กันอยู่นะว่าทำได้ยังไงเนาะแต่ว่า แล้วเนี่ยเล่นในคือที่ใส่มาสองใบเพราะว่าถ้าเล่นกับโมเฟสเป็นหลักกับไอฐานแรกคุ้มกว่าเพราะเล่นหนึ่งมันสามารถสร้างวิธีได้ที่สูงกว่าสองมันสามารถรีของให้เราได้ดีเยอะกว่า และมันสามารถรีของได้เยอะกว่าด้วยเพราะงั้นที่เก่งเก่งเลยล่ะเออสัตว์ตัวนี้แต่ตัวนี้ก็ไม่ได้แย่นะ skill บอกว่า counter blast หนึ่งนะครับเมื่อจีทำการ stride ทับเนาะถ้าเราจะค่าคานนะครับผมถ้าจะค่าคอร์สมันจะการอะไรล่ะก็ สามารถ search เกรดหนึ่งต่ำกว่า call ลง rear ได้นะครับผมแล้วก็ไอที่ call ลงเนี่ยมีความสามารถที่ช่วยในตัวมันเองเนาะก็สามารถเลือก retire rear guard ในคอลัมน์เดียวกันได้ก็เหมือนตัวเอาไว้ตัดบอร์ด แล้วก็เด้งของได้ข้อดีข้อเสียต่างกันที่ว่าไอเนี่ย counter blast search ได้ตัวหนึ่ง แต่ไอตัวเก่าอ่ะมันต้องขอกิน rear guard ตัวหนึ่งเพื่อ search สองตัวก็เหมือนกับว่าแตกต่างกันไปนะถ้าตัวนี้ก็คือแบบสามารถเสกบอร์ดฟรีได้ก็ยิงแต่เฉยแต่ตัวนั้นก็คือแบบ กินของเราหนึ่งตัวเราเรา search ได้สองตัวไว้ทำรูปเกมอื่นก็แล้วแต่เพื่อนๆนะครับว่าจะใส่ตัวไหนเยอะกว่ากันแต่ผมแนะนำนะครับไปใส่เจ้า ลูอาฐานแรกเยอะกว่านะเพราะว่ามันสามารถทำ อะไรอย่างได้ดีกว่านั่นเอง คราวนี้นะครับ G-Zone อันนี้เป็นของ Shadow ก่อนเดี๋ยวเข้าไปดูของ K Element กันบ้างเนาะก็ G-Zone นะครับก็สไตล์แรกในการฟาร์มแนะนำให้เป็นเจ้าของ Deck Abyss Duart ได้บอกว่า อี ซี ที นะครับหนึ่งครั้ง turn soul blast หงายตัว เอ็ม G-Zone นะครับผมแล้วก็เลือก retire rear guard หนึ่งใบเนาะถ้าเราทำถ้าเราจะแจกคอร์สนะครับ search การ์ดเกรดหนึ่งสองใบ call ลง rear นะครับแล้วก็ถ้าเกรดหนึ่งที่เรา search สองใบนั้นติดความสามารถที่ช่วยทั้งคู่เนาะได้ยิง rear guard ตัวแล้วก็เทคคอนเจเนชั่นเบรกสามนะครับผม Ritual X นะครับต่อการ์ดเกรดหนึ่งทุกๆสี่ใบนั้นแต่จะเนี่ยไอแถวหน้าจะบวกหนึ่งหมื่น ก็เป็นตัวที่เอาไว้เพิ่มพลังแล้วก็ฟาร์มต้นเกมได้คือที่ผมที่ผมฟาร์มต้นเกมเพราะว่าเห็นไหมครับถ้าเราเล่นคู่กับลูอาร์ฐานแรกเราจะมีบอร์ดส่งน้อยสองใบ แล้วก็ เราปูบอร์ดให้เจ้านี่มากินตัวเกรดหนึ่งของเราหายไปด้วย เท่ากับว่าเราจะได้รีดเกรดหนึ่งออกจากกองด้วยและเราถมถมหลุมไปด้วย ค่อนข้างที่จะเป็นการทำในช่วงได้ดีเพราะว่าถ้าเล่น ลูอาร์ฐานเก่าบวกเจ้านี่ ต่อสไตล์แรกน่าจะรีดกองได้ค่อนข้างที่จะเยอะแล้วก็พอขึ้นโมเฟสไซส์สองเนี่ยก็สามารถการเตียวปิดได้ถ้าเราไม่ได้ฟาร์มหลุมมาเยอะเนาะสำหรับใครที่แบบคิดว่าตัวเองเร่งกักเกรดต้นเกมได้เยอะขึ้นมีเกรดหนึ่งพอสมควรแล้วก็สามารถสไตล์โมเฟสไตล์แรกเลยก็ได้ไม่ได้แย่อะไรนั่นเองผมคิดว่าถ้าทุกคนอยากเล่นเรื่อยๆนะครับเอาแบ็กกาบิมาฟาร์มไตล์แรกน่าจะคุ้มกว่าเพราะว่าทีนี้ผมไม่ได้ใส่คู่ดูมันนะเพราะว่าคิดว่ามันไม่เปลืองมันเปลืองไม่หน่อย เพราะว่าเราเก็บคาร์บาไปเล่นเราเอา soul blast มาสบาย soul เกรดหนึ่งทิ้งค่อนข้างที่จะคุ้มกว่านั่นเองก็เลยใส่เจ้านี่ไว้สี่ใบเพราะว่าเจ้านี่เป็นตัวปิดสกอร์ด้วยนั่นเองเนาะแล้วก็ใส่เป็นของเจ้า โมเฟซ่าสองใบโมเฟสบอกว่า อี ซี ที หนึ่งครั้ง turn ก็ counter blast หนึ่งนะครับหงายการ์ดหนึ่งใบของ G-Zone เนาะแล้วก็เลื่อน retire rear guard เราสองใบจั่วสองนะครับแล้วก็จะเปลี่ยน trigger จะเปลี่ยนการ์ดเกรดศูนย์นะครับไอ้ trigger unit นะครับใน drop zone เนี่ยให้เป็นเกรดหนึ่งได้ก็เป็นตัวที่ใครที่มีเกรดศูนย์เยอะๆใน drop เนี่ยก็สามารถเปลี่ยนเป็นเกรดหนึ่งได้แล้วก็เทคคอนนะครับช่อง van ริชวนสิบนะครับแถวหน้าเนี่ยบวกหนึ่งหมื่นห้าบวกหมื่นห้าและบวกหนึ่งคีแล้วก็เวลาตีเนี่ยถ้าจะการจากมือขอการทีละสองใบก็กดดันตรงนี้เพราะว่าบวกหมื่นห้าเป็นสองคีใช่ไหมถ้าเราปล่อย dam ปุ๊บเนี่ยเราก็คือถ้าเราไม่ได้ยืน dam เดียวตลอดเนี่ยมันคือเรารับไม่ได้สอง wave แน่ๆหรือไม่เราไม่ตกฮิวเนาะเพราะงั้นก็เป็นการกดดันเขาที่เก่งเลยเพราะ van ตี base คือหมื่นสี่สองหมื่นเออสี่หมื่นหนึ่งเป็นต้นเกมเนาะเพราะงั้นก็ค่อนข้างที่จะกดดันได้ดีเลย ก็ใส่เป็น Dex Rider ดูอาร์ Dex Rider บอกว่า Jason ไปสองหรือช่วงเจ็ดนะครับ retire rear guard เลือก rear guard ของเราใบสองใบครับ retire เนาะเมื่อทำการโจมตีนะครับผมถ้าจะค่า cost เนาะก็ต่อการ์ดที่ทิ้งในมือนะครับก็ต่อการ์ดที่ทิ้งนะบวกสามพันแล้วก็ถ้าทิ้งสองใบหรือมากกว่าเนาะก็จะเนี่ยจะบวกได้บวกคีแล้วก็ไอ้ฝั่งเนี่ยไม่สามารถ call จานเกรดหนึ่งสูงขึ้นไปมากาดได้จากมือแล้วก็เป็นตัวที่เอาไว้ขู่ไว้ฟาร์มเดี๋ยวจังหวะที่จริงไม่ได้ใช้ออกมาหงายทิ้งเลยครับตรงๆเลยก็คือใส่มาแค่บางกรณีจริงๆเนาะแล้วก็ใส่เป็นทางด้านของเจ้า Phantom Buster Diablo อันนี้ยังใส่ได้อยู่นะไม่ได้ไม่ได้แย่นะแต่แบบมันอาจจะไม่สามารถสู้กับ meta เพราะว่าเขาปูบอร์ดจากมือแต่ว่าเอามากันพวกที่แบบแม่งโอ้ยโอ้ยบอร์ดโล่งโอ้โอ้ยสองโอ้ยยีสาม dam มึงโดนอย่างเงี้ยก็เอาตัวนี้นะพาสกิบอกว่า เอ ซี ที นะครับหนึ่งครั้ง turn counter blast นะครับหงายตัวมันนั่นแหละให้อยู่ในโซนนะครับนะครับสามารถมันจะได้บวกบวกหมื่นบวกคีแล้วก็ auto นะครับเลือกตี retire rear guard สองใบนะครับถ้า G-Zone ยังไงหน้าสองใบมากกว่าเนาะแล้วก็ให้รีฝั่งเนี่ยเลือก retire rear guard ตัวเองสองใบบังคับเลือกนะครับให้เลือกเลือก rear guard ของตัวเองสองใบถ้า retire ไม่ได้เนี่ยห้ามการ์ดจากมือก็เป็นตัวที่เอาไว้ขอคู่ G-Zone นั่นแหละเออแค่นั้นเองก็ติดไว้สองใบพอแล้วก็เซรอสติดไว้เฉยไว้เล่นเพราะไม่ได้มี stand เนาะก็ใส่เซรอสไว้เฉยแหละไม่มีเลยเลยคราวนี้นะครับมาดูของ K Element บ้างนะว่าผมใส่อะไรบ้างผมใส่สองตัวนะก็อยู่เกรดสี่เริ่มก็ไปที่เกรดสี่ก่อนก็ใส่ทางเจ้าซีบีดเอามากันเกรดเฉยๆเนาะก็ไม่มีปัญหาอะไรก็เกรดหนึ่งเนี่ยใส่เป็นกระต่ายเคติดไว้ไม่ดีกระต่ายเคเนี่ยบอกว่าถ้าตี wave ห้าขึ้นไปเนาะถ้าเป็นการโจมตีที่ rear guard โจมตีนะครับ vanguard เนาะก็ถ้าได้ฝั่งบังคับหนึ่ง counter blast ครับถึงจะทำทำการตีได้แล้วก็เทคบวกเมื่อลงช่องเรียนนะครับก็บังคับเราเนี่ย counter blast หนึ่งด้วยก็เป็นตัวที่เอาไว้เออนั่นแหละครับไว้กันพวกแทนแห่แหละเพราะว่าวิธีแก้ deck เนี้ยคือมีสองวิธีก็คือเอา van ที่ตีเยอะตีกับเอา rear ตีข้างมันจะไม่ต้องเสีย counter blast เราได้ทำจังหวะหลายๆจังหวะได้ค่อนข้างแค่นั้นเองเนาะสำหรับวิธีการป้องกันคาตาเคแต่ว่าคาตาเคส่วนตัวใส่มาเพื่อดักเจอ clan wave เนาะแต่ว่าส่วนใหญ่ก็ไม่ได้เจอหรอกแม่งก็ไม่แม่งก็ตีกันไม่เกินห้า wave แหละเออสุดที่เจอแหละ คราวนี้แนวทางการเล่นในนี้เนาะก็ ต้องพูดมาอีกแล้วแต่เพื่อนๆแล้วกันนะครับ ว่าเพื่อนๆเนี่ยจะเล่นแนวทางประมาณไหนเนาะสำหรับ เอ่อเจ้า Shadow Paladin เพราะว่า โอ้ยมันเป็นไรนี่อ๋อได้แหละ พูดตรงๆเลยนะครับว่า Shadow Paladin เนี่ย คือถ้าเพื่อนๆเล่น list นี้จะไม่เน้นการใช้ Doom เป็นหลัก แต่ว่าเราจะเน้นทางด้านของการรีดเกรดหนึ่งจากในกองออกมาให้ได้เยอะที่สุด เพราะว่าเราจะได้ทำการปูโหมดเฟสได้ดี เพราะว่าถ้าเรายังเป็นเกรดสามที่เป็นลูอาร์เจ้าฐานแรกอะมันน่าจะเก็บของให้เราได้อยู่แล้ว แต่ว่าในบางจังหวะถ้าเรารีดเกรดหนึ่งที่แบบตัวไม่ได้ใช้หรือว่าต้องการเก็บทรัพยากรจากการฟาร์มเนี่ย ถ้ารีดเกรดหนึ่งได้เยอะได้ไวแค่ไหนเจ้านี่ก็ เจ้านี่จะเล่นได้ได้ง่ายขึ้น คือหลังจากที่มองภาพรวมแล้วอะจากที่ลองเล่นด้วย Shadow ค่อนข้างแพ้กักเกตอยู่เหมือนเดิมไม่ได้ต่างจากเดิมมาก ต่อให้มันกักเกตมันก็ยังแพ้อยู่ดี เพราะว่ามันก็ไม่ได้มีวิธีในการฟาร์มเยอะขนาดนั้น แต่ว่าถ้าพูดถึงการสไตล์วิธีของมันจะสูงขึ้น แล้วก็ค่อนข้างมีประสิทธิภาพในการเล่น เพราะเพราะด้วยความยืดหยุ่นของ deck มันค่อนข้างที่จะสูงอยู่แล้ว แต่ว่า คนที่เล่น Shadow ก็ต้องใจเย็นๆหน่อยแหละ เพราะว่าถ้าเพื่อนๆไม่ได้ฟาร์มเกรดหนึ่งมาเลยก็ไม่ควรปลดเจ้านี่ผีผาเพราะว่ามันไม่คุ้มค่าเท่าไหร่ แต่ถ้าเพื่อนๆอยากเอาชัวร์ผมแนะนำให้เอาแน็กอัพบิทเนี่ยฟาร์มไตแรกไปก่อนเพื่อไปปลดไตสองหรือถ้าเพื่อนๆมีฮิวได้เริ่มได้เริ่มหลังเนี่ยปาฮิวปุผ้าสมมุติว่าดวงดีจริงๆอะเปิดทักษะใบเงี้ยกำลังดีเลยนั่นเองก็เล่นเจ้านี้ได้ง่ายขึ้นนั่นแหละเนาะก็เป็นทางทางการเล็กๆน้อยๆสำหรับ Shadow แล้วกันเพราะว่าหลายๆคนที่เล่น Shadow จะรู้วิธีการเล่นอยู่แล้วแหละแต่อยู่ที่ว่าเพื่อนๆจะคิดได้ว่าจะทำทำได้ประมาณไหนเพราะว่าถ้าคิดนอกกรอบไปเยอะเนี่ยหรือว่าคิดใน play ที่แบบอยู่แค่ในบอร์ดไม่ได้คิดไปเยอะขนาดนั้นเนี่ยก็ จะทำให้เราสามารถเล่น Shadow ได้ง่ายขึ้นนะครับผมเพราะงั้นก็ไปลองปรับ กันได้นะครับแล้วก็ถ้าชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กด sub กดแชร์ให้กับช่องแล้วก็คลิปนี้ด้วยนะครับผมเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะแล้วก็ถ้าอยากให้ทำ decklist อันไหนคลิปไฟยังไงหรือว่าอยากได้เห็นอะไรเนี่ยก็สามารถบอกคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้นะครับผมแล้วก็ผมจะทำให้แล้วกันถ้าทำได้เนาะแล้วก็ไปเจอกันคลิปหน้าผมไปละเจอกันบ๊ายบาย